มันเช็คได้ด้วยค่ะ ดูสิคะ
ได้มีชื่อดาราเลย
โอ้ เพื่อนแอเรียลก็มาค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่ออะไรนะใคร
จำไม่ได้
<laughs> เพื่อนดอลลี่ชื่ออะไรเพื่อนแอเรียลชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ดอลลี่ผิดเรื่องแล้วหม่ามี
Pony Pam มาแล้วค่ะ
อืม
Smiggle ค่ะ เย้ น้องแพมพาเพื่อนๆมาอัปเดต Smiggle ลายใหม่นะคะ
ค่ะ
มาเริ่มกันเล
ไปกันเลย
ย
นี่ค่ะ น้องแพมพาเพื่อนๆมาดู Smiggle ลายใหม่ๆนะ
นี่เหรอลายนี้ก็มี
โอ้โหกล่องดินสอโอ้ย
ดู
เป็นอวกาศแล้วก็เป็น
แบล็ค
เป็นไอติมกับอวกาศ
พิง มันก็เป็นแบล็คพิงด้วย
ตรงนี้คือลายใหม่ใช่ไหมคะ ค่ะ นี่ อันนี้คือลายใหม่นะคะทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ แพมชอบไหมอ่ะ แม้ว่ามันได้ความเป็นแบ็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ย
ชอบค่ะ ใช่เพราะมันมีสีแบล็คพิงไง
ใช่ ดูสิคะ เป็นขวดน้ำก็สวย อ่า
รู้แล้วรู้สึกอันนี้สวยกว่าเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้หยา
หรือไม่เป็นไร เราแลกเป็นสินค้าได้เปล่า
ไอ้หยา นี่ อันนี้เป็นตัว เขาเรียกนะคะ ตัว
สล็อต
สล็อตนะ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย อืม นี่ กล่องดินสอ น้องแพมอยากได้กล่องดินสอแบบนี้ค่ะ แต่น้องแพมเขาอยากได้ลายอะไร เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะ ดูดิมันวิ่งมากเลยค่ะ
แมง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 
มันวิ่งมากเลยเนาะ อืม นี่ค่ะ โชว์ให้ทุกคนดู
ลืมดู
ชุด โอ้ เก็บยางลบนะ อืม ชุด โอ้ ดินสอนะ อ่า โอ้ เครื่องคิดเลขนะ อ่า แล้วอันนี้ล่ะ ผมนี้ล่ะ อู้ <laughs> ที่ใส่ดินสอค่ะ
มันดังมากเลย
อืม อ่ะ น้องแพมถือให้คุณแม่หน่อย อ่ะพาเพื่อนๆไปดูสิ
โอเคค่ะ
มีลายไหนอีก
โอเคเลย
อุ
อุ้
้
ย
ย อุ้ยลาย เออเขาเรียกอะไรนะคะซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่า
ใช่ ออโรร่า ซินเดอเรลล่า
เป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าลายนี้ออกใหม่ค่ะ เพื่อนๆ
หนูไม่อยากเชื่อนี่สมิโก้
โอ้โอ้ Smiggle ก็มีลาย X เจ้าหญิงนะคะ โอ
ว้าว้
ค่ะ โอ้ ชอบไหมเนี่ยลายเนี้ย
ชอบ
อ่า อืม อุ๊ย มัน มันเช็คได้ด้วยค่ะ ดูสิคะ
ใช่มันมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะมีบับเบิ้ลด้วย
มันเป็นคอลเลกชันเดียวกับกระเป๋าน้องแพมนะ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ น้องแพมก็เอาอันนี้มา อืม มันก็น่ารักเลยค่ะลูก
แต่อันเมื่อกี้หนูว่าน่ารักกว่า
อันไหน
อัน
อันไหน อันไหนคะ อ๋อ ชอบอันนี้เหรอ ชอบอันนี้เหรอ โอ้ย น่ารักทั้งแอเรียลทั้ง
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าเล
ฮะพิมชื่ออะไร
ย โอ้ เพื่อนแอเรียลก็มาค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่ออะไรนะ ใคร
จำไม่ได้
<laughs> เพื่อนดอลลี่ชื่ออะไร เพื่อนแอเรียลชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ดอลลี่ผิดเรื่องแล้วหม่ามี
เอามานี่สิ
<laughs> ค่ะ มันคืออะไรคะ นาฬิกาเหรอคะ
ใช่
น่ารักจังเลย โอ้ อันนี้เก็บร้อนเก็บเย็นได้ด้วยนะคะ ดูความวิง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 สิ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้พอเป็นสีเรียบๆอย่างนี้เนาะ น่ารักมากเลย
ผู้ใหญ่ใส่แล้วผู้ชายใช้สีเป็นแป้นแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ผู้ใหญ่หลายๆคนก็ชอบสีพาสเทลแบบนี้ค่ะ หม่ามีก็ชอบ
ไม่ให้น้ำพีเลือกไหม
<laughs> ส่งรูปไปให้นภีเลือกถึงขั้นนั้นเลยเหรอคะ ต้องให้นภีช่วยเลือก
เอาเลยใช่ค่ะ
นี่นะคะ คอลเลกชันใหม่ เป็นกระติกน้ำก็น่ารักมากเลยนะ
ใช่หนูว่าเป็นกระติกน้ำน่ารัก
อืม เป็นเป้ก็เท่ ทุกคนค่ะ น้องแพมเกิดเลือกไม่ได้ระหว่างสองลายนี้ค่ะ ช่วยน้องแพมด้วย น้องแพมเลือกไม่ได้ลายไหนดีคะ ลายไหนดีคะ หืม